สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Stitch Cave House of Toys เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเจ้า stitch นี่มัน ten Cave เว้ย <laughs> ใจเย็นๆ นี่เพิ่งมาถึงจะยึดถ้ำข้าเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปรีวิวเจ้า stitch ไปนะครับ บอกแล้วต่อไปนี้จะมีพิธีกรคู่แล้วก็คือเจ้า stitch นั่นเองนะอ่ะมาป่วนทุกจักรวาลเลย วันนี้ก็ตามหน้าปกเลย จัดน้องชายมาให้เล่นนะครับผมนี่เลยเอามาเดี๋ยวเจ้าจะเหงานะครับ กับน้อง Grogu นั่นเองจาก Hot Toys ไปดูกัน แป้มนี่เลยครับผมกับน้อง Grogu จาก Hot Toys นั่นเองนะครับผมเป็น Life Size ขนาดที่1ต่อ1ครับผม เปิดตัวไปตอนงาน Star Wars Celebration ที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมานี่นะครับผมตอนแรกก็นึกว่าเป็น Limited เฉพาะในงานเท่านั้น เพราะเห็นคนแบบแห่กันไปหิ้วกันกลับมาเต็มไปหมดเลยคนที่ไปงาน ผมไม่ได้ไปก็แอบเสียดายตอนแรกนะ แล้วก็นี่เลยครับ KC Kingdom Com ก็เปิดนะครับให้ Pre-order ก็ดีใจเย่จัดได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ Limited นะครับผมนะ จริงๆแล้วมันเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วตอนซีซั่น1อะไรนี่แหละประมาณนี้นะ Hot Toys Life Size Grogu นะครับ แต่มันจะมีpart พิเศษมาก็คือกระเป๋านั่นเองที่แมนโดนะสะพายน้องนะครับสำหรับชุดนี้ และตอนแรกก็แบบเอ๊ะจะจัดดีไม่จัดดีเพราะผมก็มีแล้วเคยรีวิวไปให้ดูแล้วนะครับผมกับ Life Size Grogu ของ Sideshow นะอันนั้นมันเป็นงานปั้นไง เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูด้วยตอนท้ายว่ามันต่างกันไหมนะครับ ราคาครับผมตอนนั้นเช็คที่งานเนี่ยเป็นเงินเยนเท่าไหร่ไม่รู้คูณออกมามันประมาณ 10,000 นิดๆ เออ นี่ pre-order ที่ KC ตกมา 9,700 บาท ล็อตแรกก็ถือว่าโอเคเลย อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเอาน้องออกจากกล่องมาดูกันครับ มาช่วยพ่อ unbox หน่อยสิ <laughs> โอ้ มีรูปโกรกรูมานะครับผมอยู่ข้างบนอย่างนี้ซุฟนี่เลย อ่ะ เออ กำลังสงสัยว่ากล่องมันแอบเล็กๆ เพราะว่าเทียบกับความรู้สึกที่เล่น sideshow 1ต่อ1มาตั้งนานมันรู้สึกว่าใหญ่กว่ากล่อง แต่ก็อ่ะเนี่ยออกมาแล้วเออก็ประมาณนี้แหละ life size เดี๋ยวค่อยเทียบตอนท้าย แล้วก็นี่ไงกระเป๋าห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ Welcome to Ten Cave Grogu โอ้มาอ่ะพลาสติกออกไป ออกไป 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 clear ฟูฟตึงดึง น้องออกมาแล้ว stitch นะ stitch ต้องเป็นพี่นะครับผม อยู่ disney มาก่อนเขานะ ตั้งแต่ปี 2002 นะ เจ้าแก่แล้วนะ stitch นี่เลย stitch ไม่ใช่1ต่อ1นะ เออ ใกล้เคียงแหละ มี Hot Toy Stitch ด้วยใช่ที่ออกมา แต่จะตัวเล็กกว่านี้นิดนึง มันประมาณ 39 เซนนะครับผมเป็น action figure ด้วยนะ ใครชอบ stitch ก็ไปจัดได้ Hot Toys นะครับนะ1ต่อ1 stitch มันตัวไซส์เท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ Grogu 1ต่อ1 stitch ตัวเท่ากันเลย น้องน่ารักไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งกินน้อง <laughs> อ่ะเจ้าไปนั่งรอดูน้องก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกับน้องทีหลัง คราวนี้ครับ ขอชมก่อนครับ Grogu life size ผ้าชุดเป็นชุดจริงนี่เลยนะครับนะแต่วัสดุจะต่างกับของ sideshow นะนี่รอบๆก่อนผมมีน่ารักมากไม่น่าจะใช้ผมจริงอารมณ์เป็นได้นะแต่ตาน้องนี่วาวมากนะครับ แล้วเดี๋ยวขอนี่เลยครับจับน้องแก้ผ้าครับตามสไตล์คราวที่แล้วก็แก้ทีหนึ่งละของ sideshow เป็นชุดเย็บมาไม่ได้เป็นกระดุม ถอดไม่ได้ หรอหรือยังไง sideshow ถอดเสื้อผ้าน้องได้เปิดขึ้นมาขอดูก่อนเลยอ่ะอารมณ์เดียวกับ sideshow เลยเนาะข้างในก็จะเป็นนี่ครับโล้นๆไม่ได้มีลายไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเลยเนาะน่าจะทำ texture ลงมาหน่อย นะครับมีรูอยู่ตรงนี้ไม่ใช่รูตุ๊ดน้องนะเป็นรูสกรูนะขันนะครับให้เปิดเข้าไปข้างในซ่อมแซมนะช่อง service ไม่ได้มีระบบไม่ได้ใส่ถ่านเสียดายน่าจะมีใส่ถ่านให้น้องเล่นหน่อยนะ คราวนี้จุดขยับ แขนยกหน้ายกหลังได้กลางไม่ได้นะครับกลางหุบไม่ได้ได้แค่นี้นะโยกหน้า อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย นะแล้วก็นี้ไปข้างหลังขา ฮึบมีไหม ขาเตะได้ ขาเตะได้นะครับ ชัดๆนี่ฟึบ ไปข้างหลังได้ไหม ก็น่าจะต้องได้แหละปกติ จืด อย่างนี้ ข้อเท้าบิดหมุนได้360นะครับสองฝั่งแต่กลางไม่ได้นะก็คือประมาณว่าจับน้องเดินได้ตึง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 ประมาณนี้ครับผมวัสดุอารมณ์เป็น PVC นะ นิ่มๆนะครับผมจุดที่ชอบก็น่าจะเป็นดวงตาของน้องนี่แหละนะครับใกล้ๆมีแววนะเป็นแก้ววาวมาเลยแล้วก็สีที่ลงมาตรงแก้มตรงนี้แบบแดงๆชมพูนะครับที่หูนะครับแล้วก็ผมนะก็โอเคตรงมือนะครับผมเอามือหมุนได้ด้วยนะเล็บเล็บอะไรก็ลงสีมานะครับเท้าเล็บอะไรอย่างนี้ผ้าของชุดก็โอเคนะขนตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับดูเหมือนจริงเสมือนจริงนะระดับหนึ่งตรงนี้มันจะมีรอยที่เป็นเย็บแบบว่าชุดนี่อารมณ์อย่างนี้ก็ถือว่า detail เสื้อผ้าใช้ได้นะครับด้านหลัง นะก็น่ารักเลยคือตัวนี้มันขยับได้อุ้มเล่นได้ไงอ่ะเดี๋ยวลองเทียบกับ sideshow ให้ดูชัดๆครับ นี่เลยครับ ขวามือคือ sideshow นะครับ ตัวเท่ากันเลย sideshow ยืนอยู่บนฐานอยู่เพราะว่าเป็น statue งานปั้นนะครับผมนะเทียบสเกลหัวเหออะไรนี่คือ1ต่อ1เป๊ะเลยนะ sideshow ก็ co กับ Hot Toys อยู่แล้วนะครับแล้วก็การลงสี Hot Toys จะเข้มกว่านะสีเขียวสีอะไรเนี้ยจางๆ ของ sideshow จะเขียวอ่อนๆหน่อยชมพูมากกว่า ตาของ sideshow คล้ายๆกันนะแวววาวนะครับผมอารมณ์นะ ปากเปิกอะไรก็นะ ประมาณใกล้เคียงกันรายละเอียดนะเท้าเทลเล็บนะ sideshow จะลงดูรายละเอียดเสมือนจริงมากกว่า เพราะเป็นงานปั้นนะครับ เมื่อกี้นี่ อันนี้มันเหมือนเงยหน้ามองอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้จุดขยับที่คอ Hot Toys มีนะครับ สามารถหมุนแล้วก็ยกขึ้นยกลงด้วย เดี๋ยวทำให้ดูตอนหลังนะอ่ะคราวนี้ให้ดูด้านหลังก่อนฟรึบมานะครับ ผม รายละเอียดผมคล้ายๆกันเลย นะ วัสดุเหมือนจะเหมือนกันเลยนะครับ ได้ขาวๆ นี่อยู่อย่างนี้ฟึบ นะครับผมด้านหลังอันนี้ชุดจะเรียบๆ อันนี้ชุดของ Hot Toys แอบมีรายละเอียดมากกว่าตรงนี้ แล้วก็ของ sideshow จะมีตัวนี่เลยหัวเกียร์ยานนะครับ ที่เป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้มาให้ 1 ลูกนะ เป็นติดอยู่ที่แม่เหล็ก Hot Toys ไม่มีของเล่นมาให้น้องเลยแต่มีกระเป๋ามาให้ไงชุดนี้ นี่ครับเดี๋ยวขยับหัว Grogu ให้ดู เมื่อกี้ลืมไปจุดขยับมันต้องมีคอนี่ไงหมุนได้นะแข็งแรงเลยแล้วก็โยกอย่างนี้ได้ ตรงคอมันจะมีรอยนี่ไงเห็นว่าเป็นจอยต่ออยู่ตรงนี้นะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าแจ๋วหรือจะจับโพสท่าน้องอุ้มเอิมอะไรอย่างเงี้ยให้น้องก้มนู่นนั่นนี่อะไรได้นะแต่นิ้วมันขยับไม่ได้ก็อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ตรงคอนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีแล้วแอบแบบว่าเอามาอุ้มเล่นอะไรเล่นลำบากเนาะนี่สร้อยไม่ได้มากับ sideshow นะครับอันนี้เป็นงาน Sales One เป็น prop replica นะครับสร้อยอันนี้ ขอให้น้องใส่หน่อยนะครับ เอาออกมาสินี่ เราก็เอามาให้ น้องใหม่ Grogu เราใส่ได้ life size ชึบเป็นอย่างนี้ นี่เลยมิโทซอน necklace ดึงดึงแฮ่น่ารัก เป็นไง stitch น้องน่ารักไหม ดมแล้วชอบอะสิ นะชวนน้องเล่นดีๆสองคนจูงมือกันไปนะเฝ้า ten cave กันโอเคไหม และอีกหนึ่งชิ้นเลยครับไฮไลท์ที่ทำให้จัดกล่องนี้ก็คือเจ้ากระเป๋านี่แหละ <laughs> เราจะเอามันมาสะพายเล่นนะครับผมฟูฟนี่ อ่ะเป็นผ้าอารมณ์วัสดุคล้ายๆตัวเดียวกับชุดของโกรกรูเลยนะแต่สีคนละสีกันนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะเป็นเหมือนนะแรงนะครับผมอารมณ์เหมือนพวก Imperial อะไรอย่างนี้เลยนะกระเป๋า นะก็เป็นกระเป๋าจริงๆนะใช้ได้จริงๆนะครับนี่เลยมีสายสะพายมาให้เรียบร้อยนะเย็บมาโอเคแข็งแรงเลยนะแล้วก็มีที่ปรับได้ด้วยนะครับ โอเคแหละก็ง่ายๆอะนะอารมณ์ Star Wars เจไดดีอยู่นะแล้วก็ข้างล่างก็มีตัวรองมาให้ด้วยนะครับคราวนี้ เราจะเอาน้องใส่กระเป๋า ใต้เท้ามีรายละเอียดทำสีมาด้วยน่ารัก แล้วยังไงยืนใช่ไหมอ๋อก็ดัดนั่งได้นี่อย่างนี้น้องก็นั่งได้อยู่ จึงเพราะว่ากระเป๋าดูตื้นฟรึบ เข้าไป ตึงยกแขนขึ้นมารอ ออกจากกระเป๋ามาเย่ <laughs> นี่เลยจึงนะ ใช่เลย <laughs> รู้เลยเดี๋ยวมันต้องมีคนอยากเข้ากระเป๋าด้วยใช่ไหม stitch อยากเข้ากระเป๋าด้วยครับฟึบเข้าไปแล้ว จึง โกรกูจริงๆตอนนี้มันนั่งอยู่เอามันยืนขึ้นมาก็ได้นะมันจะได้ดูสูงๆใช่ไหมตอนนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองแบบว่าจับโกรกรูยืนดูนะครับ ซึบซึบซึบ อึ๊บ อึ๊บ นี่อย่างนี้ ได้ยืนนี่อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องนั่งกระเป๋ามันก็ลึกอยู่ใช้ได้เลยนี่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็บิดมือน้องลงมากดกระเป๋าอย่างนี้ก็ได้ หันหน้าปุ๊บหมุนหัวเงยนิดนึง <laughs> น่ารักอย่างนี้เอาล่ะคราวนี้ปีหน้า 2026 ก็มีเพื่อนไปดูหนังแล้วกับ The Mandalorian and Grogu นะครับผมนะแต่เท่านี้มันยังไม่ค่อยครบชุดเนาะมันต้องครบกว่านี้ใช่ปะ ฟิง <laughs> นี่เลยต้องไปแบบนี้ว่าไงลูกชาย <laughs> This is the way.